ว่าแล้วนี่ โอ้โห เต็มเลขเลยพี่น้องนี่ สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ก็เลิกงานมาพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ ได้เหยื่อลูกฮวกมา เดี๋ยวพาพี่น้องไปใส่เบ็ดครับ ซึ่งหมายนี้ต้องบอกว่าผมมาอยู่ที่นี่ยี่สิบกว่าปีครับ แต่ผมไม่เคยมาใส่หมายนี้เลยครับพี่น้อง มันดูวังเวงยังไงไม่รู้ครับ <laughs> แค่พูดแค่นี้ก็ขนลุกแล้วครับผม ก็เลย อยากมาลองครับ ไม่เคยจักที ลองซะ จะได้รู้ครับ ไปครับพี่น้อง นี่ก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้องสภาพหมาย มันอึมครึมอึมครึมยังไง ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับ มีแต่ป่าลุกๆครับผม เอา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับพี่น้อง วันนี้ก็ คงจะไม่ได้ มานอนให้พี่น้องชม บรรยากาศนะครับ เพราะว่ามาแล้วครับผม มืดตึ๊บเลยครับ ไปครับรีบใส่ก่อนที่ฝนจะลงครับผม นี่ก็ยุดใส่แล้วครับพี่น้อง เบ็ดเหลือครับผม เดี๋ยว พักหายเหนื่อยจักนิดก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นความหมานด้วยกันพี่น้อง แต่หมายนี่ผมมีความรู้สึก คืออยู่ครับ แต่ว่าจักจะยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับผม ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นด้วยกันครับ นี่พี่น้อง ขันโก่งเต้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไร ผมว่าแล้วมันต้องกินจักวันพี่น้องเนาะ มันไม่มีเงินไปซื้อหมูมาขัวคือเราหรอกนะ เอาเดี๋ยวเราไปลุ้นพี่น้องปลาอะไรครับผม โอ้ โอ้ ยิงแดงด้วยพี่น้อง อือ โอ้ยพี่น้อง เต็มเทก ว่าแล้วนี่ โอ้โห เต็มเลขเลยพี่น้องนี่ สุดยอดแล้วครับผม ไปเดี๋ยวขึ้นโคกครับผม เต็มเลขพี่น้อง ยาวเฟื่อยเลยครับ ใส่ใหญ่ใส่สวยอยู่ แต่ว่าฉันจะกินลึกเดี๋ยวผมตัดเลยครับผมกลัวปลาตาย ค่อยไปมัดใหม่ก็ได้เบ็ด กระชังหมานะจานก็เอามาคือเก่าครับ ได้ใส่อยู่ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง นี่พี่น้อง กดคันยุบยุบอยู่เนาะ โอ้ กดครับไอ้กดพี่น้อง มาแล้วไอ้กดเต็มเลข เอ้ย กดใส่สวยครับผม ฮะปลดครับพี่น้อง กดแต้มแรกครับผม ก็พอได้ผสมเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็สองแต้มแล้วครับสองแต้มแบบ สองแต้มแบบงามๆเลยครับ อันนี้ก็รอบดึกหนามายามอยู่ครับผมถ้าเห็นตัวเห็นแต้มแบบนี้แต่ถ้าเห็นเงียบนี่ก็ไม่เข้าท่าแล้วครับ เดี๋ยวเราลุ้นไปเรื่อยๆพี่น้องยังไม่หมดเบ็ดเลยครับผม นู่นพี่น้อง ดึงคันนิ่มๆอยู่ ปลาอะไรครับ เราไปลุ้นกันครับพี่น้อง ปลาช่อนครับ ช่อนปลาช่อนพี่น้อง ช่อนไซสวยครับผม นี่ ขาวจุนปูนครับ นี่ รุ่นนี้ก็ถือว่าเต็มกำบอกครับผม ปลดครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งครับโอ้ตัวนี้เชิงแรงครับผม กดคันดูนู่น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  กดคันพี่น้องนู่น โอ้ยขาวจุนปูนอีกแล้วครับ ใส่เดียวกันเลยครับผมกับเมื่อกี้นี่ครับ เอ้ย ขึ้นโคก ไปปลดบนโคกครับพี่น้อง อ่านี่ครับ เรียบร้อยครับผม ขันหนาครับขันหนา มีกดคันยุบยุบอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันครับพี่น้องปลาอะไรครับผม นู่นนู่นนู่นดูกดคันพี่น้อง นู่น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  นู่น เอาปลาอะไรครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ โห เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง นี่ กดครับผม ปลดกันครับ ต่อกันมาเลยครับพี่น้อง คันต่อคันเลยครับผม นู่นนู่นนู่นกดอยู่นู่น ปลาอะไรพี่น้อง กดแรงแท้ เอ้ยกดปันคันจะหัก โอ้ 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 สวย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  เอ้ย สวยเลยพี่น้องปลากดใส่นี่ โอ้ แม่ โอ้กำกักเลยครับผม มา เท่าแขนผมเลยครับ นี่ไข่อึงลึงเลยพี่น้อง เอาปลดครับผม เรียบร้อยครับ สำหรับรอบแรกครับพี่น้องเราก็เดินยามมาเรียบร้อย นี่แหละครับผลงาน แหมผลงานแบบนี้แม่ยังค่อยเป็นโทนสายเสียบหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย สองสามไม้ที่ผ่านมาเดินหายเดินหายครับผม อันนี้ก็ดึกแล้วครับพี่น้องแล้วฝนก็ลงเม็ดล้อเละล้อเละ ก็ คงจะมาเก็บเช้าทีเดียวเลยล่ะครับ อันนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนเช้าอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านพักผ่อนครับผม ฝนตกด้วยครับ
สวัสดียามเช้าครับผม <coughs> อาการก็ไม่ค่อยดีพี่น้อง ตากฝนเมื่อวานครับ เจ็บคอก็แกกก็แกกเลย เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปลุ้นเบ็ด รอบเช้าครับผม รอบกู้ จะหมานเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นเบ็ดด้วยกันครับผม
โอ้โห ลงมาคันแรกก่อนพี่น้อง ดู ขอเบ็ดไปพันกิ่งไม้ไว้นู่น โอ้โห อีกแล้วครับ งางอีกแล้วพี่น้อง อืม นั่น โอ้โห
เฮ้ย นี่แหละครับ ผลของการไม่มายามกลางคืน พอติดแล้วก็ มันอาจจะไปพันกิ่งไม้แล้วมันดิ้นรุดครับผม ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง นู่นนู่นพี่น้อง มีตัวแล้วครับมีตัวแล้วนู่น โอ้โห มันยุบยุบอยู่นู่น ปลาอะไรครับ นั่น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 อึ๊บ โอ้ โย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  โยพันไม้แล้ว ปลากดใหญ่ปลากดใหญ่พี่น้อง เอ้ย เรียบร้อยครับผม นี่ โอ้ใส่สวยๆเลยครับ นี่พี่น้อง เพิ่งกู้มาได้สามคันอยู่เลยครับ เรียบร้อยแล้วใส่สวยๆครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ คราวนี้ก้มลงไปนู่นพี่น้อง จะกี่อยู่ไหมครับถ้าก้มลักษณะนี้ผมว่ามันไม่ค่อยจะอยู่นะ จะลากลงไปเกี่ยวกิ่งไม้ครับผมเอาเดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้อง ตีแรงเถอะ อยู่อยู่พี่น้อง แต่ว่าตายแล้วครับ โอ้โห ลอยครับผม
เอาเลยพี่น้อง เดี๋ยวต้นไม้ยึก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 อยู่ครับ ปลาอะไรนู่นนู่นนู่น โอ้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  ลำเลี้ยวลำเลี้ยวพี่น้องลำเลี้ยว ลำเลี้ยว ลำเลี้ยวโอ้โห ปลาลำโพงใหญ่ครับผม นี่ เบาเบาเบา เรียบร้อยครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ ตายโจ้ย เป็นรูเลยนี่ เออ ตอนนี้ก็กู้เบสเสร็จแล้วครับพี่น้อง ฝากรอยแผลไว้ให้เยอะแยะเลยครับวันนี้ มีแต่ง่างทั้งนั้นเลยครับ ถ้าวันไหนผมหาเต็นท์กันน้ำได้นะครับแล้วก็หาเหยื่อดีๆมา ไม่ใช่เหยื่อดีๆแล้วครับเป็นเหยื่อลูกฮวกนี่แหละแต่ว่ามันจะต้องแข็งแรงกว่านี้ครับผม ผมจะมาแก้มือให้พี่น้องชมอีกครับ แล้วก็ เรามานอนยามเลยครับผม ไม่งั้นไม่ได้หรอก ง่างหมดเลย ผมก็ไม่อยากถ่ายให้พี่น้องชมครับเพราะว่าผมเคยบอกพี่น้องว่าขอยี่ห้อนี้ เป็นขอดีที่สุดที่ผมเคยใช้นะครับ แต่วันนี้โอ้โหผมมา โดนง่างไปห้าหกคันเลยครับ ผมก็เลยไม่กล้าถ่ายผมอยากอายครับพี่น้อง เฮ้ย ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปดูผลงานอยู่ที่รถครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูความวังเวงจักนิดครับ ดูสภาพครับพี่น้อง นี่แหละครับ เขาถึงไม่ค่อยมาหากินกัน ก็อาจจะมีคนกลัวครับผม ส่วนคนไหนกล้าเขาก็มาแล้วครับ แต่ก็น้อยคนนัก ดูสภาพครับพี่น้อง โอ้โห เหมือนที่ผมกล่าวตอนต้นนะครับ เข้ามาใส่ขนลุกเกลียวไปแล้วผมอะ นี่ก็สายแล้วครับพี่น้องไป เตรียมตัวกลับบ้านครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปชมผลงานครับผม แต่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดครับ กลับมาแล้วครับโทนสายเสียบ ผลงาน เริ่มมี ให้พี่น้องได้ชมมากขึ้นครับผมไปครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ นี่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆใส่อีบๆเลยครับผม ถือว่าไม่ธรรมดาครับหมายนี่ เดี๋ยวผมหาเหยื่อแข็งแรงแข็งแรงได้นะครับ ผมพาพี่น้องไปใหม่อีกครับมันรุ่นมันดีครับ มันปลาใหญ่ๆใส่สวยๆเนี่ยอย่างปลาตายมูเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องชมนะครับ เพราะว่ามันรุ่นไม่มันครับผม นี่ก็สายแล้วครับพี่น้องก็ เดี๋ยวต้องขออนุญาต อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานต่อครับ สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ